ห้า ไอเดียในการตกแต่งผนังห้องที่มี Texture ให้มันดูแพงดูเรียบหรู สวัสดีค่ะ พบกับ ไอซ์ และ The Collective คลิปนี้นะคะ ไอซ์จะมาแชร์ประสบการณ์ค่ะในการเปลี่ยนผนังธรรมดาให้ดูแพงแบบง่ายๆ ปกติแล้วนะคะ ไอซ์เป็นคนชอบผนังเรียบๆ clean ๆค่ะ แต่มีวันนึงเนี่ยไอซ์ไปเจอผนังที่คาเฟ่หลายๆที่ แล้วแต่ละแบบอะค่ะ คือมันดีมากๆ ถ่ายรูปก็สวย ถ่ายรูปก็ปัง มันดูแพงมากๆเลยค่ะทุกคน ไอซ์ก็เลยไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมา ว่าผนังแต่ละแบบเนี่ยมันมี texture ยังไงบ้าง และไอซ์นะคะก็ได้รวบรวม ห้า ไอเดียในการตกแต่งผนังห้องที่มี texture ให้มันดูแพง ดูเรียบหรู จะมีไอเดียอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ Stone Veneer ผนังหินเทียมผนังแบบนี้นะคะ เหมาะสำหรับคนที่อยากได้ feel แบบธรรมชาติ ธรรมชาติ หรูแบบว่าเหมือนอยู่ในรีสอร์ท ใครที่ลองผนังแบบนี้นะคะ ระวังจะตกใจค่ะ เพราะว่ามันเนี่ยเหมือนจริงมากๆแบบนี้เลยค่ะ นี่ นี่เลยค่ะ ไอแอบไปเอาตัวอย่างมาให้ทุกคนได้ดู เหมือนจริงมากๆ นี่ อันนี้นะคะเป็นวีเนียร์หินเทียมค่ะ ที่ไอหยิบมาให้ทุกคนได้ดู วัสดุแบบนี้นะคะ นอกจากจะใกล้เคียงกับธรรมชาติแล้วเนี่ย ยังติดตั้งง่ายมากๆเลยค่ะ แค่เราเนี่ยเอาไปแปะกับผนัง ผนังก็เปลี่ยน mood แล้ว โดยประเภทหินเทียมนะคะ มีหลากหลายแบบมากเลยค่ะ ที่ไอซ์อยากจะแนะนำเนี่ย นั่นก็คือหินกาบ ถ้าสีเทาเนี่ยจะเท่มากๆเลยค่ะ ลุคดูธรรมชาตินิดนึง อันต่อไปนั่นก็คือหินทรายค่ะ จะให้โทนอบอุ่นเข้ากับบ้านไทย และสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือหินควอตซ์ผิวเงาแบบ modern luxury ข้อดีของผนังประเภทหินเทียมนะคะ นั่นก็คือกันชื้นกันปลวกทำความสะอาดได้ง่ายมากๆเลยค่ะ แค่เอาผ้าชุบน้ำเนี่ยมาเช็ดก็สามารถทำได้แล้ว และอายุการใช้งานของเขานะคะ เป็น สิบ สิบ ปีเลยค่ะ SML ทรี ดี Wall ผนัง สาม มิติ พอไอหาข้อมูลไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ ไอก็เจอกับแบรนด์ SML ค่ะ เขาเป็นแบรนด์ไม้เซาะร่อง มีทั้งไม้ เอช เอ็ม อาร์ แล้วก็ไม้สนเลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้เลย นี่เป็นตัวอย่างที่ไอไปขอมานะคะ อันนี้คือไม้ เอช เอ็ม อาร์ สีเขียวแล้วก็ไม้สน ซึ่งแบรนด์นี้นะคะมีหลายแบบให้เลือกเลยค่ะ ไอก็ลองเข้าไปดูในเว็บ แล้วก็ลองขอตัวอย่างจากทางแบรนด์ดูค่ะ นี่ก็ได้ตัวอย่างมาแบบนี้เลย ซึ่งรุ่นที่ไอสั่งมานะคะ นั่นก็คือ สอง รุ่นยอดฮิตเลยค่ะ นั่นก็คือรุ่น ยู ไอ แล้วก็รุ่น U นั่นเอง แบรนด์นี้นะคะเขามีหลายรุ่นมาก ไม่ว่าจะเป็นรุ่น ยู ไอ รุ่น V รุ่น U แล้วก็มีลาย custom อีกเยอะมากเลยค่ะ เสริมอีกอย่างหนึ่งค่ะ ก็คือสิ่งที่ไอชอบมากๆเลย เขามีหลากหลายลายให้เลือกใช่ไหมคะ ตัวไม้เนี่ยยังกันน้ำด้วยค่ะ แล้วไม้ เอช เอ็ม แอล เนี่ยเหมาะกับผนังแบบไหน เหมาะกับหลายแบบมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมุมหัวเตียง มุมห้องทำงาน หรือว่าห้องนั่งเล่น ห้องดูหนังดูทีวี ห้องครัวได้หมดเลยค่ะ ไอไปแอบดูมานะคะ เหมือนเขาเนี่ยมีแบบโค้งด้วย เฟอร์นิเจอร์ที่มันเป็นแบบโค้งก็สามารถติดได้ด้วย และไม้ของเขานะคะ มีขนาดความยาวถึง สาม เมตรด้วยค่ะ ใครที่มีห้อง สูงๆ หรือว่าไม่อยากจะต่อไม้เยอะก็สั่งไซส์สามเมตรไปจบเลยค่ะ ไม่ต้องมีรอยต่อ โดยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ แปดร้อยถึงสองพัน บาทค่ะ แล้วแต่เราเลือกเลยว่าเราจะเลือกลายขนาดไซส์ไหนความหนาเท่าไหร่ ถ้าใครสนใจเนี่ยลอง search เข้าไปดูว่า SML หรือว่า SML ทรี ดี Wall ได้เลยค่ะ ถ้ายังไม่เจอเนี่ย เดี๋ยวไอจะแปะลิงก์นี้ไว้ใต้คลิปเลย Exposed Brick ผนังอิฐเปลือย หลายๆคนอยากมีผนังอิฐแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ใช่ไหมคะ ไอก็คิดเหมือนกันค่ะ ผนังแบบเนี้ยมันเท่มากๆเลย จนอยากทำจริงๆ แต่พอไปดูราคาแล้วเนี่ย เกือบจะเป็นลมค่ะ ราคาสูงมากๆ โชคดีที่ตอนนี้มีทางเลือกดีๆ ให้เลือกตามงบของเราค่ะ ไม่ว่าจะเป็น wallpaper ลายอิฐ หรือจะเป็นแผ่น พี ยู อิฐเทียม อิฐจริงฉาบบาง เคล็ดลับอีกหนึ่งอย่างค่ะ ถ้าเราใช้ไฟ แอล อี ดี Strip หรือที่ใครๆหลายคนรู้จักในนามของไฟเส้น ไฟริบบิ้น หรือว่าไฟเทป เราก็สามารถเอาไฟพวกนี้ไปติดที่หลังเฟอร์นิเจอร์ได้นะคะ มันจะทำให้ผนังของเราเนี่ยดูมีมิติมากขึ้น Wood Wall Panel หรือว่าผนังไม้ เหมาะสำหรับสาย Cozy Cozy Natural หรือว่าจะเป็น Minimal Home ค่ะ ใครที่ชอบบ้านแบบ feel แบบเมืองนอกเมืองนอกนิดนึง บอกเลยนะคะว่าไอเดียนี้เนี่ยห้ามพลาดเลยค่ะ แน่ เห็นแบบๆไหมคะ นี่เลยค่ะ ข้างหลังของไอซ์เนี่ยก็ใช้เหมือนกัน ซึ่งไม้ระแนงข้างหลังของไอซ์นะคะ นั่นก็คือของแบรนด์ VERTiCO นั่นเองค่ะ และไอซ์เนี่ยก็ทำการติดตั้งเองด้วย นี่ค่ะ และเขานะคะก็มีตัวอย่างให้เราเนี่ยสามารถเอาไปดูที่บ้านได้ด้วย ไอก็เลยลองสั่งมาดู เขามีอยู่ สาม สีด้วยกันค่ะ นั่นก็คือสีสัก สีโอ๊ก วอลนัท สวยไหมทุกคน นี่ แล้วยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เขาเนี่ยสามารถซับเสียงได้ด้วย ฟังก์ชันครบครันมากๆ ใครที่สนใจเนี่ยก็ลองสอบถามข้อมูลได้ กลับมาที่ผนังไม้ค่ะ ซึ่งที่ไอไปดูมาเนี่ยวัสดุของเขามีอยู่ สาม ประเภทด้วยกันค่ะ นั่นก็คือไม้จริงราคาประมาณ สี่พัน บาท ไม้ลามิเนตราคาประมาณพันกว่าบาท และสุดท้ายค่ะ วอลเปเปอร์ลายไม้ ราคามีตั้งแต่หลักสิบไปจนถึงหลักร้อยเลยค่ะ โดยดีไซน์ยอดฮิตของเขานะคะ นั่นก็คือแบบ shiplap ค่ะ ที่เอามาเป็นแนวนอน หรือจะเป็นแบบ vertical ค่ะ ที่ทำให้ห้องเนี่ยดูสูงดูโปร่งมากขึ้นแบบนี้เลย หรือจะทำเป็นแบบสไตล์ herringbone ค่ะ เอามาไขว้กันเป็นก้างๆสลับกันไปแบบนี้ Geometric Wall Sticker ผนังสติกเกอร์ ลวดลายเลขาคณิต การติดผนังวิธีนี้ Budget Friendly มากค่ะ ตอนเด็กๆเนี่ยไอก็ชอบซื้อมาติด มีหลายลายหลายสีให้เลือกมากเลยค่ะ แต่ใครซื้อไปติดเนี่ยต้องใจเย็นนิดนึงนะคะ ถ้าติดเบี้ยวทีเนี่ยน่าจะต้องลอกแล้วก็ติดใหม่เลยค่ะ เสียเวลานานเลย ผนัง Geometric Wall Sticker นะคะ มีหลายลายมากๆ ไม่ว่าจะเป็นลายเพชรที่ให้ feel แบบ modern modern ติด glam ติด glam นิดนึง หรือจะเป็นลายสามเหลี่ยมแบบนี้ค่ะ ใช้หลายสีได้มีความสนุกเฮฮา แล้วแต่สไตล์เจ้าของห้องเลยค่ะ หรืออันนี้จะเป็นลายหกเหลี่ยมนะคะ ลายดูเป็นระเบียบแบบ minimal minimal และยังมีลายอีกเยอะเลยค่ะ ใครที่ชอบลายแบบไหนก็สามารถเลือกได้ตามใจชอบเราเลย ใครที่จะลองติดผนังแบบนี้นะคะ อย่าลืมวัดก่อนค่ะ ไม่งั้นเนี่ยจะติดเบี้ยวเหมือนไอแน่นอน และทั้งหมดนี้นะคะ นั่นก็คือ ห้า ไอเดียในการตกแต่งผนัง Texture ที่ไอเนี่ยได้รวบรวมมาให้ทุกคนได้ชมกันค่ะ หรือก่อนที่เราจะตกแต่งนะคะ ไออยากจะแนะนำทุกคนค่ะว่าให้ลองทำ mood board ดูก่อน ว่าผนังที่เราชอบจริงๆเนี่ยเข้ากับห้องของเราจริงๆไหม พอได้แล้วนะคะ ไออยากจะให้ทุกคนเริ่มทำทีละผนังก่อนค่ะ อย่าเพิ่งทำทั้งห้องนะคะ แล้วก็อย่าลืมถ่าย before after ไว้ด้วย จะได้เห็นความแตกต่างค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะชอบผนังแบบไหน สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ